ขายอะไรบ้างนะครับ
ขายอะไรมั้งคะ
โนเลขเข้ามาเลขเข้ามา
องุ่นกี่บาทคะ สองบาทเหรอ
โอ้โห ถูกจังเลย
จ่ายตังค์ก่อนค่ะได้ไหมค่ะขอบคุณนะคะ อร่อยไหมคะ ลองชิมนะคะ ทำไมมันเปรี้ยวเหรอคะแม่ค้า อันนี้อะไรคะ
น้องเหนือทำอะไรนะคะ น้องเหนือ ตรวจอะไรคะ อ๋อ ตรวจฟันเหรอคะ อะไรลูก อ๋อ แอปเปิล
อันนี้มันถึงยาสีฟันอยู่
ไหนไหนไหนคุณจะตรวจใครลูก อ๋อ ตรวจครูฟ้า
เป็นไรเป็นโรคปอดบวม
<laughs>
เป็นโรคปอดบวม ได้ยินอะไรไหมคะ
เหนือทำอะไรเนี่ยลูก เหนือทำอะไรคะ
ได้ยินไหมโอ้ดื้อมาก
อ๋อ แปรงฟันเหรอคะอื้อหือ
ฟันผุไหม
ฟันผุไหมคะ
ไหนคะน้องฟันผุมา อ๋ออ๋ออ๋อหมอ
อ่า หมออุ่นจะตรวจใครเป็นคนไข้คะเนี่ย
ตรวจให้ใครเป็นเอาใครเป็นคนไข้เอา
ใครเป็นคนไข้คะ
คุณหมอ คุณหมอมีปัญหาทางด้านสายตา
เออ
นะนะฟันผุไหมคะ
มังกรทำอะไรอะลูก ทำกับข้าว โอ้โห
อันนี้มีแว่นตาด้วยคุณหมอใส่แว่นตา
ไหนไหนรีดผ้าให้ครูดูหน่อย ไหนลูกพีชลูกพีชรีดผ้าให้ครูปูดูหน่อยค่ะ
นี่ เอาไว้แงะฟัน ค่ะ
โอ้โหเอาให้เรียบนะคะ
หมอค่ะไม่สบายค่ะ คุณหมอมาตรวจร่างกายให้หน่อยสิคะ